หอมมาก มาดูสีสัน สีสันน่ารับประทาน ทำง่ายๆเลยค่ะเมนูนี้ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานนะคะ นี่ง่าย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราไม่ได้ ไปไหนกันเนาะ วันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดหมูทานที่บ้านกันนะคะ อันนี้เรานะคะ จะเตรียมหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือไว้นะคะ พริกชี้ฟ้าไว้ตกแต่งสี หมูเห็นไหมคะ หมูเราจะแพ็คๆไว้เป็นแบบนี้ เพื่อที่การเก็บใช้ได้ นานนะคะ แล้วก็ที่ร้านอ่ะ เราทำขายไลน์แมนด้วยเนาะ เราก็จะแพ็คแพ็คหมูไว้แบบนี้ เราหั่นแล้วเราก็หมักนะคะ แล้วเราก็แบ่งไว้เป็นชุดๆแบบนี้ มันเป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราใช้สองชุดเนาะ แล้วก็พริกปั่นในนี้ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้ง พริกจินดานะคะ ปั่น รวมกันนะคะ แล้วก็จะมีกะเพรา ใบกะเพรา อ่า เดี๋ยวไปตั้งกระทะผัดกันนะคะ อ่า ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็จะใส่เครื่องพริกแกงที่เราปั่น เอาแซ่บๆไปเลย พอเครื่องแกงหอมนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปนะ ทำแบบนี้ไว้อะ เวลาเอามันทานอะ แบ่งออกมาทานเป็นชุดๆตามจำนวนคนนะ สะดวก แล้วก็ผัดพริกแกงกับหมูให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนิดนึงนะคะ ขออภัยค่ะ เห็นไหม กลิ่นฉุนมาแล้ว ผัดพอหมูสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะปรุงรสกันนะคะ ด้วยน้ำตาล ตัดหวานนะ ไม่ได้ให้ออกหวาน แต่ถ้าไม่ทานน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรส แล้วเราก็จะใส่มะเขือลงไปผัดค่ะ ไหมสีสันน่ากินมาก แล้วก็หอม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ให้มะเขือเขาสุกแป๊บนึงนะ ปิดฝาไว้แป๊บนึง นะคะ มะเขือสุกกรอบนะ เราไม่ได้เอาแบบจนนิ่มนะ หมูก็สุกแล้วแม้หมูเด้งมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายวิธีการหมักหมูให้นะคะ อันนี้ใบกะเพราเราก็ใส่ลงไป ตอนนี้จามกันทั้งบ้านแล้ว เครื่องแกงที่เราปั่นเองอ่ะมันหอมแล้วมัน มันถึงเครื่องผัดเผ็ดจริงๆ เผ็ดเผ็ด เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย หอมมาก ให้ดูสีสัน สีสันน่ารับประทาน ทำง่ายๆเลยค่ะเมนูนี้ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานนะคะ นี่เป็นง่าย